สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมช่องคนไทโคกาลจักรครับ พาพี่น้องมาเอาบุญเดือน3นะครับบุญเขากีนะครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศ เจริญพระพุทธมนต์เย็นนะครับที่ศาลากลางบ้านเฮานะครับผม นะฮะ มื้อนี้มีพี่น้องมาร่วมร่วมบุญกันหลายนะครับยามมื้อแลง นะครับ อันนี้เป็นการเจริญพระพุทธมนต์เย็น ปกติแล้วจะ สวดมนต์เย็นนะครับ3มื้อ3คืนนะครับพี่น้อง นะครับ เมื่อสวดมนต์เย็นเรียบร้อยแล้วนะครับก็ มีการถวายปัจจัย
แม่เขียวครับ
นะฮะถวายน้ำปานะ
แม่ขยันเนาะ
แก่พระคุณเจ้านะครับผม <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สิมีกิจกรรมนะครับ
ครับสำหรับช่วง
กินข้าวกินปลากันนะครับหลังจากที่พระคุณเจ้าเพิ่น เดินทางกลับนะครับ ท่านรสพ.ก็เตรียมเด้อ <laughs> รับทรงพระนะครับ มากินข้าวน้ำกันครับพี่น้อง นะฮะกินข้าว งานบุญข้าวกี้ครับผม เตรียมมานะครับพระเขาก็ได้นะครับซึ่งจะมี เจ้าภาพลงท่านนะครับพี่น้องนะครับมีเจ้าภาพลงท่านซอย มาเฮ็ดน้ำปานะเฮ็ดข้าว เป็นข้าวแกงหรือว่าก๋วยจั๊บนะ <laughs> นะครับ หลังจากกินข้าวกินปลาแล้วก็สิมีการงั้นนะครับ งั้นต้น ปราสาทเผิงว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ งั้นต้นปราสาทเผิง นะครับ ก็เป็นกิจกรรมนะครับภายในหมู่บ้านนี่แหละนะครับมีผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นแสดงความสามารถในการร้องรำทำเพลง นะครับอีพ่ออีแม่ก็ได้ <laughs> ก็มา ร้องรำทำเพลงนะครับส่วนรายได้ก็เอาเป็น ใส่บุญนะครับใส่บุญต่อยอดต้น ปราสาทเผิงว่าซั่นเพิ่นว่า นะครับพี่น้อง มามวนมาแซวน้ำกันครับผม พ่อใหญ่มันก็สิ ล่ำมาสั่นล่ำให้พี่น้องฟังมาสั่นครับ ก็สิมีรำวงชาวบ้านนะครับพี่น้องครับมีรำวงชาวบ้านร่วมกิจกรรมกันนี่แหละนะครับม่วนๆยามมื้อแลงนะครับ มื้อเช้าตื่นแต่เช้า <laughs> มากี่ข้าวกี่ปลากันมา อันนี้ก็เป็นคุณนายเพิ่นนะครับ ทำบุญน้ำกันนะครับแจก เงิน <laughs> ให้กับนางรำนะครับพี่น้องนะครับ ก็เป็นการสร้าง สีสันนะครับ ในงานบุญข้าวจี่บ้านเฮานะครับทางอีสานบ้านเฮานะครับทางยโสธรนะครับพี่น้องครับ เป็นสีสันอีกแบบนึงนะครับ ม่วนๆนำกัน ลองรำทำเพลงกันไปนะครับ กะจังซี่แหละครับผมเป็นการ สามัคคีในหมู่คณะนะครับทางผู้นำชุมชนเป็นผ้าเฮ็ดผ้าทำนะครับถือว่าเป็นการ ต่ออายุ <laughs> ผู้เฒ่าผู้แก่อีพ่ออีแม่เฮานะครับพี่น้อง นะครับผู้ขาก็ไปร่วมคือกัน <laughs> ไปร่วมร้องเพลงนำนะครับพี่น้องครับ ส่วนรายได้ก็ เป็นการต่อยอดให้กับ ต้นปราสาทเพิงว่าซั่นนะครับผมเพื่อที่จะนำถวาย พระคุณเจ้ามื้ออื่นนะครับมื้ออื่นสิมีการถวายปั่นข้าวจี่ นะครับถวายปราสาทเพิง มีการสู่ขวัญข้าวแล้วก็ถวายข้าวเปลือกนะครับมื้ออื่น ครับเมื่อฉลองปราสาทเพิงพอสมควรแก่เวลาแล้วนะครับ จนฮอดยามมื้อเช้ามากก็ตื่นแต่เช้านะครับครอบครัวผู้ขาก็ได้ นะครับ หนึ่งข้าวหนึ่งปลานะครับผม เตรียมที่จะกี้ข้าวแล้วครับ ไฟเฮาก็เตรียมพร้อมแล้วล่ะนะครับเตรียมปั้นข้าวจี่ ใส่ไข่นะครับพี่น้อง <laughs> ปั้นข้าวจี่ใส่ไข่นะครับ ใส่น้ำอ้อยเนาะนะฮะปั้นจังซี่แหละครับพี่น้องครับใส่ไม้เสียบจังซี่ละนะฮะ ก็เอามา ขางไฟนะครับผม ขางไฟพอสุกจักหน่อยนะครับพอเหลืองๆอุยหุยหอมๆนี่แหละครับผม นะฮะ ตามที่พี่น้องได้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ <laughs> กำลังขางไฟนะครับ เมื่อขางไฟได้แล้วก็เอามา เอา ไข่เฮาที่เตรียมไว้นะครับผม ตีมุนๆใส่กันครับน้ำอ้อยนะครับก็มาทา ข้าวจี่นะครับหอมๆนะครับพี่น้อง อันนี้เป็น อีพอยแมวผ้าเห็ดผ้าทำนะครับ เป็นการจี้เข่าบ้านๆเฮานะครับพี่น้อง นะครับหอมๆหวานๆแซ่บๆนะครับพริกดูๆเอานะฮะ คันบ่พริกดูมันสิใหม่นะครับออกมาจังซี่นะครับน่ากินผู้ขาก็เฝ้าไปหน้าจะเช้าได้บานเนี่ย <laughs> ไปหาหมูไปหางัวหาควายนะครับผมอยู่หน้า ออกไปหน้าตะเด็กนะครับ เมื่อออกไปหน้าเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยภารกิจทางหน้ากับเฝ้าเข้ามาในบ้านนะครับผม นะฮะ ก็มาแม่บ้านครับ ลูกสาวก็มาใส่บาตรก่อนนะครับ พอดีเขาเจ้าเอาบาตรมานะครับเปิดฝาบาตรแล้วก็ใส่บาตรนะครับพี่น้องครับ มาทำบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ บุญเขากีนะครับเป็นวัฒนธรรมประเพณีอีสานบ้านเฮานะครับซึ่ง เฮ็ดกันมายาวนานสืบทอดกันมานะครับ อันนี้คือ เตรียมพาข้าวพาน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือข้าวเพิ่นกำลังที่จะ ถวาย พระคุณเจ้าเพิ่นต่อไปนะครับ เมื่อเตรียมเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาได้บาดนี้ ยกบาตรขึ้นไปได้บาดนี้ <laughs> ท่าน พระอาจารย์เพิ่นก็มาฮอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ซอยกันยกบาตรนะครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับทำบุญเอาบุญข้าวจี่นะครับ บุญเดือนสามนำกันครับพี่น้องครับ
ว่านะโมพร้อมกันนะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา วัตเมธานัง อาสาวะคะ ยาวหังโหตุ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ยินดีในทาน อิมานิ มะยังพันเต มะตะกะภัตตานิ มะทุปุพพะปาสาทัง สุจิอันทัง สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมา พร้อมกับปราสาทผึ้ง และข้าวจี่ พร้อมข้าวเปลือก แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ มะตะกะภัตตาหาร พร้อมกับปราสาทผึ้ง และข้าวจี่ และข้าวเปลือก ซึ่งเป็นของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว มีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สองหมู่ และกับบ้านไก่เรือนเคียงนะครับที่ได้มีโอกาสมาทำบุญร่วมกัน นะครับ ปีนี้นะครับพี่น้อง พี่น้องเฮาก็จะแบ่งกันนะครับเด้อนะครับ
เอาว่าสิเอาให้นี่เอาไปโรงพักบ่
แบ่งกันไปกินนะครับ
เอาครับเอา
เอาอยู่บ่
เอา
เอาสิเอาให้ อิหยัง
นะครับเติบหนึ่งอยู่ <laughs> นะครับเนาะ หมอลำ นะครับเนาะ พรแสวง นะครับ
ขาดแล้วหาบกามาดำปักใส่ตุ่มใส่พูนก็จึงได้หลายต้น ดำหนนาหนหลัง ดำไปมาตามภาษาไทยนาและไทยนอกคงแล้วก็ทรงใบวี ลมพัดไปอยู่สีสัวสีสัวนก สีสัวสีเดือน12จึงเหลืองกกเหี่ยวเขาจึงเกี่ยวเจ้าตากไว้สู้ให้สู้คันถึง2-3 วันก็จึงปู แล้วขั้นเหล่าแก้วหาบใส่ไว้ในลานกองกันถึงอ้างเจ้าลงมา ก่อนสั่นเขาจักตีก่อนหีเขาจักฟาดเขาจึงเอาเจ้าตั้งไว้ในลานตีแหลกแล้วเอาคุ้ยออกเขาจึงบอกว่าเท่านี้เป็นเท่าให้และพอนา จึงไปหาปลายแหลบยาวสากลากมีทั้งเสียผ้าอาภรณ์ขาวดี มีทั้งตำตอนตำตำเข้ามาเขือก็ให้มาสามมือนี้วันนี้ห่วงเฟือเข้าป้อมแก้วเข้าแถวหมูสาผู้พร้อมปัดดีห่วงนี้เขาอ้วน้อย
สดสด
มาจากปากตัวไล่ให้เจ้ามาจากปากควายตัวเขางองให้เจ้ามาจากปาก
มาทั้งขวัญข้าวเจ้ามาทั้งขวัญข้าวเหนียว
สร้างตัวงางู
มาตุ่มมาโฮมกันเด้อมื้อนี้พี่น้องเฮาได้ทำบุญ
ให้เจ้ามาจากปากกวางและกระต่ายให้เจ้ามาจากปากสร้างพายลายวันให้เจ้ามาจากปากหมูสังและปูขาบให้เจ้ามาจากปากนกเก็บนกจาบข้าเผาขัวบินหนีไปให้เจ้ามาจากปากถูกให้อยู่ดีมีแห้งสู่ผู้สู่คนเด้อ
สาธุ
ผู้แขนใส่จะได้เงินงาม ผู้แขนขัวให้ได้วัดถังเป็นก้อนคำบ่ฟอนบ่แจมผู้แขนขาเท่าให้เป็นพญาผู้แขนพ่อนาพ่อนาจะได้เป็นผู้องอาจผู้แขนอำมาตย์เท่าจะได้นางเมืองเบื้องใต้ให้มีผู้ซอยเหือเจ้าเรือเบื้องเหนือให้มีผู้ซอยขางเจ้าเรือสองขอขางให้มีผู้ซอยดอกเงินเงินเงินทองนอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าได้เงินพันนอนฝันให้เจ้าได้เงินล้านออกจากบ้านให้เจ้าพ่อให้เงินให้คำเด้อตรงนั้นเด้อ
สาธุ
สาธุ
เฮ็ดงานร่วมกัน สาธุ
35300 55700 3